สำหรับน้อง ๆ ที่กำลังเตรียมตัวสอบ IELTS หลายคนเลยนะคะจะกลัว part speaking เพราะว่ารู้สึกว่าเราอะไม่คุ้นชินกับการพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน หรือบางคนนะแม้กระทั่งจะเรียนอินเตอร์แล้วก็ตามเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของความยากในการที่จะพูดให้ถูก structure หรือว่าพูดยังไงให้มันกระชับได้ใจความ ซึ่งตรงนี้ครูพลอยมีวิธีมาบอกค่ะ การประเมิน band ของ IELTS Speaking เนี่ยนะคะ จะมีเกณฑ์อยู่ 4 ข้อเลย ข้อแรกคือ fluency and coherence คือเราพูดคล่องไหม เราลังเลหรือเปล่าตอนที่เราพูด และเราตอบคำถามไปเคลียร์ครบประเด็นหรือเปล่า ตามที่คำถามเขาถามมาค่ะ 2. Lexical resource การเลือกใช้คำเนี่ยมันเหมาะกับหัวข้อไหม มีคลังคำศัพท์มากพอหรือเปล่า 3. Grammatical range and accuracy พูดผิดไวยากรณ์เยอะไหม เลือกใช้รูปแบบประโยคได้คล่องไหม 4. Pronunciation การพูดหรือสำเนียงเนี่ยเป็นอย่างไร รู้จักการ stress คำหรือจังหวะในการพูดไหมนะคะ
Do you work or study?
Currently, I work as an English teacher and founder of the English Language Institute under the name Berante. My business operates through online platforms with approximately 50,000 students. จะเห็นว่าจากที่เราตอบไปนะคะ มันไม่ใช่แค่การตอบว่า yes no หรือเรียนอยู่ทำงานอยู่ แต่มันจะต้องมีการขยายความเพื่อบอกภาพรายละเอียดเกี่ยวกับงานของเรา หรือถ้าเราเรียนอยู่ก็คือเรียนเกี่ยวกับอะไร เพื่อให้ examiner เนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับตัวเรา รู้เกี่ยวกับตัวเรามากขึ้น และอย่าลืมเรื่องของการใช้คลังคำศัพท์ ให้มีความหลากหลายและสมกับเลเวลของ IELTS ด้วยค่ะ